สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูบรรยากาศ หน้าร้อนของ ที่นี่นะคะ ตอนนี้ทะเลที่นี่เป็นหน้าร้อนนะคะ แล้วก็กิจกรรมทางน้ำก็เริ่มแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นชายหาดที่ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เป็นชายหาดเล็กๆนี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็มี นักท่องเที่ยวมาเห็นไหมคะ เขาจะมีรถ คาราวาน มีรถบ้าน เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้ ช่วงสุดสัปดาห์กันที่ทะเลนะคะ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะคะ ทะเลตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็ค้างคืนที่นี่เลย เนี่ย เขาก็จะมีร่มมีเก้าอี้กันมานะคะ ถือกันมา บรรยากาศล้อมรอบก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เคยพามาดูครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับทะเลตรงนี้ จำได้ไหมเอ่ย ตรงด้านนู้นในหมู่บ้านก็จะมีตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ เรือที่เห็นไกลๆนู้นก็ เป็นเรือที่เข้ามาเทียบท่าเพื่อ ส่ง หินอ่อนแล้วก็รับหินอ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ดี ตอนนี้ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะที่นี่ บางคนใส่หน้ากากเดินริมทะเล มีเป็นกฎนะคะ ใครไม่ใส่ผิดกฎนะคะ ตอนนี้ โดนปรับนะคะ ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศตลาดนัดในวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้ที่มาขายนี่ ตรงนี้เป็นต้นเป็นซัคคูเลนต์ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นเจ้าใหม่ไม่เคยเห็นเลยนะคะ เนี่ยมี สปลิตล็อก มีหินแตก เนี่ยเห็นไหมคะ น่าจะเป็นซัคคูเลนต์ทั้งหมดเลย แล้วก็มีกระถางน่ารักน่ารักด้วย ส่วนนี้นะคะ เป็นลูกกระบองเพชรค่ะ นี่เดี๋ยวจะไปซื้อนะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไม้อวบน้ำเหมือนกัน ก็จะมีประเภทกระบองเพชร แล้วก็มีพืชผักสวนครัวบ้างนิดหน่อยนะคะ กระบองเพชรตรงนี้ก็เป็นแบบธรรมดานะคะ มี แล้วก็มีโป๊ยเซียน มีว่านหางจระเข้ อะไรประเภทนี้นะคะ สำหรับต้นไม้แถบๆนี้ แล้วก็นี่มีชวนชมด้วยนะคะ ชวน ชวนชมค่อนข้างยอดนิยมเหมือนกันนะคะ ในแถบนี้ โขดสวยเลยนะนั่นน่ะ ไม่ได้ถามนะคะว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็นี่ กระบองเพชรอีกต้นหนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นถังทอง แต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ถังทองเนาะ แล้วก็มีโป๊ยเซียน มีซัคคูเลนต์ กุหลาบหิน
Ya píllalo tú por ahí. ¿Cuánto te pongo?
Cinco?
Cinco.
Cinco. ¿Cuánto es?
Tres euros kilo.
Ah, sí. Bueno, bueno.
ค่ะหลังจากชมตลาดแล้วนะคะ ก็มาชมบรรยากาศ ทะเลตอน เย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ ก็ นักท่องเที่ยวที่มาว่ายน้ำก็กลับไปแล้ว แต่ก็จะมีบางส่วนที่มาชมวิวในยามเย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี คนที่ชอบตกปลานะคะ มาตกปลาในตอนเย็นๆ แล้วก็ค้างคืนที่นี่ด้วยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่จอดรถ ก็ติดทะเลแบบนี้เลย ได้ยินเสียงคลื่น ได้ยินเสียงนก ริมทะเลนะคะ นอนหลับสบายมากเลยนะคะ พอแดดร่มลมตกอากาศก็จะเย็นสบายแบบนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ในช่วงหน้าร้อนในช่วงที่สุดสัปดาห์ที่คนออกมาพักผ่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนคงจะชอบนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ